เมื่อคุณเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ในเมืองนี้ แต่แทนที่ชีวิตจะสงบสุขและเรียบง่าย กลับดันมีเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องเกิดขึ้น สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Spoiler Alert และวันนี้ผมก็มีหนังที่จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างเช่นเคย กับเรื่อง There's Someone Inside Your House มีใครบางคนอยู่ในบ้านของคุณ โดยตัวหนังก็ได้เริ่มที่แจ็คสัน นักกีฬาที่อยู่ในทีมรักบี้ของมหาวิทยาลัยออสบอร์น เขาเข้ามาในบ้านเพื่อที่จะนอนพักแล้วก็ออกไปอีก เขาเห็นไข่จับเวลาที่ตั้งอยู่ในห้องครัว และคิดว่าแม่ต้องอยู่ในบ้าน แต่ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่เลย หลังจากที่เขาขึ้นไปนอนที่ห้อง ตื่นมาอีกที แจ็คสันก็เจอไข่จับเวลาที่กำลังทำงานอยู่ เหมือนมีคนเพิ่งเอามาวางไว้ที่โต๊ะข้างเตียง และตอนนี้เขาก็เริ่มรู้แล้วว่าเริ่มมีอะไรผิดปกติ เขาวิ่งออกไปที่หน้าบ้านและรีบวิ่งกลับเข้ามาพร้อมกับล็อกประตูบ้านทันที ระหว่างที่เขาเดินขึ้นไปที่ชั้น2ของตัวบ้าน ก็มีรูปถ่ายโปรยเต็มทางเดิน มันเป็นภาพการรับน้องแบบโหดๆ และตัวเขาคิดว่าน่าจะเป็นเคเลบนักกีฬารักบี้มหาวิทยาลัยเดียวกันที่เป็นคนทำ เมื่อเขาเดินมาถึงห้องเก็บเสื้อผ้าพร้อมกับถือไม้กอล์ฟในมือเป็นอาวุธ แต่โดยที่แจ็คสันไม่ทันระวังตัวเอง ฆาตกรก็แอบอยู่ด้านล่างของตู้เสื้อผ้าและใช้มีดกรีดเข้าที่ส้นเท้าของแจ็คสันทำให้เขานั้นล้มลง และตัวฆาตกรก็เดินมาที่ตรงหน้า จากนั้นก็ใช้มีดแทงเข้าที่หน้าอกข้างซ้ายของแจ็คสัน หลังเกิดเหตุการณ์ที่บ้านแจ็คสัน ภาพการตายของเขาก็ถูกส่งต่อไปยังเพื่อนนักศึกษาทุกคน ทุกคนที่อยู่ในสนามรักบี้ตอนนี้ก็กำลังดูการแข่งขันอยู่ และทุกคนก็เล็งว่าฆาตกรต้องเป็นเคเลบแน่นอน ซึ่งเคเลบนั้นเป็นคนที่เคยมีปัญหากันมาก่อน แต่จะเป็นไปได้ยังไง เพราะตอนที่แจ็คสันโดนฆ่า เคเลบก็ยังเล่นรักบี้อยู่ในสนาม แต่บางคนก็บอกว่าเขาอาจจะจ้างใครสักคนไปทำก็ได้ การไว้อาลัยแจ็คสันที่มีทั้งเพื่อนและคนที่เขารัก ในฐานะนักกีฬารักบี้ก็ได้มาวางซุ้มเทียนและของที่ระลึกให้กับแจ็คสัน และทั้งๆที่เคเลบก็โดนกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร แต่เขาก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เขามายืนร้องเพลงไว้อาลัยให้กับเพื่อนที่ดีที่สุดอย่างแจ็คสัน ทั้งหมดเป็นที่จับตามองของกลุ่มนักศึกษา 5 คน ภายในห้องอาหารของมหาวิทยาลัยมีการแบ่งแยกจับกลุ่มนั่งคุยกับเรื่องที่เกิดขึ้น และตอนนี้เคเลบก็เดินมา เขามองหาโต๊ะนั่ง พอดีกับกลุ่มนักศึกษาทั้ง 5 คนเรียกเขาให้มานั่งด้วยกัน ทั้งหมดแนะนำตัวให้เคเลบรู้จัก ทั้งดาบี้หญิงสาวใส่แว่นผมซอยสั้น มีความชอบทุกเรื่องที่เกี่ยวกับอวกาศ แซคหนุ่มผมทองบ้านรวย โรดิโกเด็กหนุ่มผมหยักศก มาคานีผู้หญิงผิวสีที่เพิ่งย้ายเข้ามาเรียน และอเล็กซ์ผู้หญิงที่กล้าพูดตรงไปตรงมาแบบไม่กลัวใคร ไม่ทันที่ทุกคนจะเริ่มกินอาหารกัน เคที่ก็ได้ยืนขึ้นและพูดเกี่ยวกับการแบ่งแยกทางสังคม และพูดโยงถึงแจ็คสันกับคลิปที่เขาได้รับการกล่าวหาในงานรับน้อง งานศพของเขาจะจัดขึ้นที่โบสถ์ไกลๆ แต่ตอนนี้ทุกคนไว้อาลัยและสวดอธิษฐานให้กับเขา ทุกคนกุมมืออธิษฐานนอกจากมาคานีที่เธอนับถือศาสนาอื่น และเมื่อเธอมองตรงไปด้านหน้า เธอก็เห็นโอลิเวอร์ชายหนุ่มที่นั่งนิ่งและวางเฉยต่อการพูดของเคที่ เขาไม่ได้กุมมืออธิษฐานเหมือนกับคนอื่นๆ เมื่อทุกคนมาถึงรถของแซกก็เจอตัวหนังสือที่เขียนด่าไปถึงพ่อและครอบครัวของแซก แต่เรื่องนั้นก็ไม่ได้ทำให้เขาตกใจ เพราะเหมือนทั้งตัวแซกและเพื่อนๆก็ชินกับเรื่องแบบนี้กันแล้ว แต่ก่อนที่แซกจะขับรถออกไป เขาก็ต้องเหยียบเบรกมิดเพราะว่าโอลิเวอร์ขับรถตัดหน้าในระยะกระชั้นชิดพร้อมกับชูนิ้วกลางให้แซกอีกด้วยอลิสบอกทุกคนที่อยู่บนรถว่าสมแล้วที่คนตั้งชื่อให้เป็นไอ้โรคจิตต่อต้านสังคมเพราะเขาไม่ชอบสุงสิงกับใคร บ้านของมาคานีที่เธออยู่สองคนกับคุณยายที่มีอาการความจำเสื่อมตามวัยและเมื่อทั้งสองกินอาหารค่ำเรียบร้อยก็แยกย้ายกันเข้านอนมีแชทจากโอลิเวอร์ส่งมาหาเธอเป็นครั้งแรกเขาเรียกแทนตัวเองว่าออลลี่เป็นการคุยกันครั้งแรกหลังจากที่สบตากันในห้องอาหารภายในโบสถ์เคที่กำลังจัดวางแผ่นพับไว้อาลัยให้กับแจ็คสันเมื่อเธอมองขึ้นไปบนเวทีเธอก็ได้เห็นกับมาคัสแต่จู่ๆก็หายตัวไปและเวลาต่อมามาคัสก็ส่งข้อความมาบอกว่าเขานั้นไม่สบายไม่สามารถมาได้เมื่อหน้าเวทีมีคลิปเสียงของเธอในเรื่องความคิดต่อต้านสังคมทันทีที่เธอหันไปด้านหลังก็เจอกับคนใส่ชุดขาวคลุมหัวและที่น่าตกใจก็คือใส่หน้ากากที่เหมือนหน้าของเธอและก็มองตรงมาที่เธอค่อยๆดึงมีดจากด้านในแขนเสื้อเคที่สารภาพว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นแค่ความคิดส่วนตัวของเธอและเธอก็ไม่ได้เอาไปลงสาธารณะที่ไหนแต่เหมือนกับว่าฆาตกรที่ยืนอยู่จะไม่ฟังอะไรทั้งนั้นและเดินตรงเข้ามาใช้มีดแทงเข้าที่ท้องของเธอตอนนี้เคที่ยังไม่ตายเธอหลบเข้าไปใต้เก้าอี้ยาวในโบสถ์ในขณะที่ทุกคนเริ่มเดินเข้ามาในโบสถ์กันแล้วเธอก็เข้าไปซ่อนตัวในห้องสารภาพบาปพร้อมกับฆาตกรที่ไล่แทงมีดทะลุประตูอย่างไม่ยั้งและไม่ทันที่เธอจะโทรบอกความจริงฆาตกรก็แทงเธอจากด้านหลังเมื่อมีคนเข้ามาในโบสถ์ก็ได้เห็นภาพที่เคที่ห้อยหัวลงมาจากด้านบนหลังจากการตายที่ฆาตกรต่อเนื่องทำกับเหยื่อ2คนทั้งแจ็คสันและเคทีทำให้เมืองนี้ต้องทำการเคอร์ฟิวเพื่อป้องกันความปลอดภัยและทำการค้นหาตัวฆาตกรให้เร็วที่สุดในห้องของมาคานีเธอลองเอาชื่อของตัวเองเข้าระบบค้นหาเพื่อที่จะได้รู้ว่าใครสามารถหาอะไรได้บ้างแต่ในขณะที่เธอค้นข้อมูลที่ตัวเองเคยมีเรื่องราวในอดีตโดริโกก็ได้โทรเข้ามาคุยทำให้เธอบอกตรงๆกับเขาว่าเธอรู้ว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะโทรไปคุยกับอเล็กซ์แต่ไม่กล้าใช่ไหม วันนี้ที่สถานีตำรวจนักศึกษาทุกคนที่มีความเกี่ยวข้องกับเหยื่อที่ตายไปต้องเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจรวมถึงกลุ่มของมาคานีด้วยแซคเลยมีคำถามว่าทำไมต้องเป็นเคทีด้วยมาคานีก็บอกว่าสาเหตุก็คือเคที่ดูเป็นคนที่มีความลับและในตอนนี้ที่เคเลบกำลังให้การอยู่ในห้องอยู่ทุกคนก็ต่างมองว่าเขาน่าจะเป็นฆาตกรที่แท้จริงทั้งการพูดการแสดงออกที่ผิดปกติแต่อเล็กซ์มองไปทางโอลิเวอร์เขานั่งอยู่ที่ริมห้องและเป็นคนที่เงียบๆไม่มีใครเข้าถึงได้หรือว่าอาจจะเป็นเขาก็ได้แต่แล้วแซกก็ได้รับข้อยกเว้นไม่ต้องให้ปากคำเพราะว่าแซนฟอร์ดพ่อของเขาที่เป็นนายหน้าขายที่ดินได้ยื่นขอไว้และทุกครั้งที่เกิดเรื่องแซกก็ต้องได้รับข้อยกเว้นพิเศษแบบนี้เสมอเป็นสาเหตุที่มักจะมีคนไม่ชอบครอบครัวของแซกรวมถึงพ่อของเขาด้วยเมื่อแซกเดินออกมาก็เจอพ่อจอดรถรอรับอยู่แล้วแต่เหมือนเขาขึ้นมาเพื่อฟังคำบ่นจากพ่อเสร็จแล้วก็ลงรถไปโดยเฉพาะความโง่ที่พ่อบอกว่าแซกนั้นสูบสารเสพติดแล้วยังจะเข้าไปให้ตำรวจสอบสวนเรื่องการตายของนักศึกษาอีกภายในสถานีตำรวจเหลือนักศึกษาอีก2คนที่ต้องเข้าไปให้ปากคำเกี่ยวกับการตายของแจ็คสันและเคทีมาคานี่เข้าไปก่อนและคนสุดท้ายก็คือโอลิเวอร์ ตำรวจได้อ่านประวัติของเธอว่ามีการย้ายมาจากเมืองอื่น และตำรวจก็ไม่ได้ถามอะไรกับเธออีก จนทำให้หลังจากออกมาจากห้อง เธอก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกอย่างรอบตัว ทั้งการสอบสวนของตำรวจที่ดูไม่เป็นสาระอะไรเลย แค่ถามว่าเคยมีเรื่องทะเลาะ หรือเห็นใครมีเรื่องกับแจ็คสันและเคที่หรือเปล่าแค่นั้น มาคานี่ชวนโอลิเวอร์ไปนั่งรถเล่นด้วยกัน ทั้งๆที่มีการกำหนดสถานการณ์เคอร์ฟิว และคืนนี้ทั้งคู่ก็ได้มีอะไรกันบนรถ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เห็นนักศึกษาวิ่งผ่านทางด้านหน้าไปหลายคน เพื่อที่จะไปปาร์ตี้ของแซนฟอร์ดพ่อของแซคที่จัดในชื่อปาร์ตี้ความลับ โดยที่ในงานทุกคนจะเปิดเผยความลับของตัวเอง และทำให้ใครก็ตามที่กำลังเก็บความลับของฆาตกรอยู่ เราก็จะได้รู้ไปด้วย และนั่นก็เป็นความคิดเพี้ยนๆของลูกคนรวย ที่อ้างเหตุผลอะไรก็ได้ แต่เพื่อให้ได้มีการจัดปาร์ตี้ขึ้นมาก็เท่านั้น ยังไงก็ตามทั้งอเล็กซ์และโรดิโกก็ได้เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองว่า ทั้งสองคนนั้นชอบกันอยู่ ความเพี้ยนของแซกยังไม่จบ เพราะเขามีความลับอีกอย่าง แซกยื่นปากกระบอกปืนเข้าปากตัวเองและลั่นไก ไม่มีเสียงกระสุน แต่มีควันบุหรี่ออกมาแทน หลังจากนั้นเขาก็ได้พาเพื่อนๆไปดูคอลเลกชันสะสมของนาซี แต่ทั้งหมดที่เห็นแซกก็ได้เอาไปดัดแปลงเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สูบกัญชาหมดแล้ว เพื่อนทุกคนเฮกับความสนุกสนานของคืนนี้แบบไม่จำกัด แต่จู่ๆหลังจากที่โรดิโกมีอะไรกับอเล็กซ์และได้เดินออกมาด้านนอก เขาก็ได้เจอกับเม็ดยาที่กินประจำโปรยเป็นทางในห้องจัดงานปาร์ตี้ และทุกคนก็ได้ข้อความจากมือถือ เปิดโปงให้รู้ว่าจริงๆ แล้วโรดิโก้นั้นมีอาการเสพยาแก้ปวด และแซกก็ร้องออกมาว่า เมื่อกี้เขาเห็นใครบางคนใส่หน้ากากโรดิโก้เดินผ่านไป มันเป็นการบอกให้เขาเตรียมตัวว่าจะมีฆาตกรออกมาตามฆ่าเหมือนอย่างที่เคที่เคยเจอมาแล้ว ในขณะที่โรดิโก้กำลังซ่อนตัวอยู่ในห้องหนึ่ง และไล่ตามแทงเขาจากห้องที่ซ่อนตัวมาจนถึงสนามหญ้าด้านนอก โรดิโก้กำลังเดินไปใกล้น้ำพุก็โดนฆาตกรยิงปืนช็อตไฟฟ้าใส่ และดึงตัวเขาขึ้นมายัดยาทั้งกระปุกใส่ปาก หลังจากนั้นก็แทงเขาด้วยมีดจนมิด เลือดของโรดิโก้ไหลปนเปื้อนบ่อน้ำพุพร้อมกับร่างของเขาที่ตายแล้ว หลังเกิดเหตุการณ์นักศึกษาตายเป็นรายที่ 3 ทำให้มหาวิทยาลัยออสบอร์นปิดการศึกษาตลอดเดือนตุลาคม ทุกคนในกลุ่มนั่งดูภาพโรดิโก โดยเฉพาะอเล็กซ์ที่เริ่มมีความรู้สึกลึกซึ้งกับเขามากขึ้น และเธอก็เปิดหนังสือรุ่น เจอหน้าที่มีรูปของโอลิเวอร์ และมองรูปนั้นอยู่นาน ความรู้สึกนี้ไม่ต่างไปจากมาคานีที่คืนนี้หลังจากที่เธอมีอะไรกับโอลิเวอร์แล้ว เขาก็นอนหลับไป เธอยังคงนอนจ้องหน้าเขาเหมือนมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ไม่กล้าพูดออกมา ที่มหาวิทยาลัย อเล็กซ์ทนเก็บความรู้สึกไม่ไหว และพูดท่ามกลางวงว่าเธอรู้ว่าใครเป็นคนทำและคิดว่าทุกคนก็คงคิดเหมือนกับเธอด้วย สายตาเธอจ้องมองไปที่ล็อกเกอร์ที่พ่นคำว่าฆาตกร โอลิเวอร์ก็ยืนอยู่ตรงนั้น มาคานี่ที่มีสีหน้ากังวล เพราะเธอก็คิดเหมือนกับอเล็กซ์แต่ฝืนกับความรู้สึกภายในที่เธอเริ่มผูกพันกับเขา ระหว่างที่ทุกคนกำลังดูการแข่งขันรักบี้อเล็กซ์ยังพูดถึงเรื่องที่สงสัยโอลิเวอร์เป็นฆาตกรต่อเนื่องไม่หยุดเธอยังคงพูดให้สติมาคานี่ด้วยว่าหยุดปกป้องโอลิเวอร์ได้แล้วเขาทำเรื่องน่าสงสัยอย่างเรื่องในงานปาร์ตี้ที่โรดิโก้นั้นไปพูดเสียดสีเขาทำให้เขาเจ็บใจหลังจากนั้นโรดิโก้ก็ตายฆาตกรใช้อาวุธเป็นปืนช็อตไฟฟ้าที่มีแค่ตำรวจและเขาโอลิเวอร์ก็มีพี่ชายเป็นรองสารวัตรเขาสามารถให้พี่ชายเช็คประวัติของทุกคนในเมืองเล็กๆนี้ได้อเล็กซ์ยังย้ำอีกว่าโอลิเวอร์ยังเข้าข่ายเด็กมีปัญหาอีกด้วยและทุกอย่างที่มาคินี่ได้ยินจากเพื่อนของเธอยิ่งกดดันให้เธอไม่รู้จะหลีกเลี่ยงกับปัญหานี้ยังไงดีเมื่อมาคินี่กลับมาถึงบ้านโอลิเวอร์ยังส่งข้อความเพื่อขอเจอกับเธออีกตอนเช้าโอลิเวอร์มารับมาคานี่เพื่อที่จะไปดูวิวมหาสมุทรด้วยกันแต่เขากลับขับรถมาจอดไว้ที่ไร่ข้าวโพดของครอบครัวแซกแทนโอลิเวอร์ได้พามาคานี่ยืนขึ้นบนหลังคารถทำให้มองเห็นเป็นเหมือนมหาสมุทรไร่ข้าวโพดแทนเธอขึ้นไปรอเขาในรถในขณะที่โอลิเวอร์กำลังโทรคุยกับคริสพี่ชายของเขาที่ชอบทำตัวเหมือนกับพ่อเธอเห็นปืนช็อตไฟฟ้าที่เขาแอบเอาไว้ลิ้นชักใต้รถและการมาที่นี่ก็ทำให้เธอได้รู้ว่าจริงๆแล้วพ่อและแม่ของเขาตายแล้วทั้งคู่ทำให้เขาเหลือแค่พี่ชายคนเดียวและเมื่อพูดคุยไปถึงเรื่องการถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมก็ทำให้เธอรู้ว่าเขาแอบไปเช็คประวัติในอดีตของเธอมานั่นทำให้มาคานี่รู้สึกโกรธและรู้สึกกลัวเพราะเหมือนกับที่อเล็กซ์ได้บอกกับเธอว่าออลลี่เป็นคนที่น่าสงสัยเธอรีบลงจากรถและไม่สนใจแล้วแม้ว่าเขาจะร้องเรียกและพูดว่ามาคานี่ฉันรู้จักเธอหลังจากที่มาคานี่เรียกอูเบอร์มาส่งที่บ้านแล้วเธอก็ได้ยินเสียงผิดสังเกตและลงมาที่ห้องครัวและก็เห็นว่ามีดที่เสียบอยู่มันหายไปเธอรีบยกหูโทรศัพท์เพื่อที่จะแจ้งความแต่ก็มีเสียงที่เธอเคยสารภาพบางอย่างในอดีตว่าถ้าแลกกับการให้เธอเข้ากองไฟแทนได้เธอก็จะทำเธอเดินเข้าไปในห้องที่มีการจุดกองไฟเอาไว้และมีรูปติดที่ผนังเป็นรูปผู้หญิงที่มีผิวหนังโดนไฟไหม้และหนังสือพิมพ์ที่ระบุเหตุการณ์ในอดีตเกี่ยวกับการเผานักเรียนที่ชายหาดและไม่ทันที่มาคานี่จะตั้งตัวฆาตกรก็ทุบกระจกและยิงปืนช็อตไฟฟ้ามาหาที่ตัวเธอจนล้มลงและฆาตกรก็ใช้หนังสือพิมพ์จุดไฟเตรียมเผาเธอทั้งเป็นแต่แล้วมาคานี่ก็จับที่ข้อเท้าของเขาได้จนหน้ากากของเขานั้นร่วงลงมาที่พื้นเสียงอเล็กซ์ที่หน้าบ้านเดินเข้ามาในห้องเห็นว่าเธอโดนทำร้ายส่วนฆาตกรก็หนีไปได้ด้วยความที่ตกใจมากมาคานี่ร้องบอกเพื่อนของเธอว่าโอลิเวอร์ทำเหมือนที่เธอบอกในห้องผู้ป่วยมาคานี่นอนรักษาตัวอยู่และยายก็บอกว่าโอลิเวอร์โดนตำรวจจับแล้วแต่ความลับของเธอก็โดนฆาตกรส่งให้เพื่อนทุกคนรู้หมดมาคานี่สารภาพว่าเธอเคยโดนรับน้องด้วยความที่เธอเมาจากแอลกอฮอล์ที่รุ่นพี่กรอกใส่ปากและรุ่นพี่ที่พยายามพูดเพื่อให้รุ่นน้องเกลียดกันจนเธอเผลอผลักจัสมินเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันเข้ากองไฟจัสมินรอดตายแต่ก็ทำให้ใบหน้าของเธอเสียโฉมแม้ว่าในตอนนั้นมาคานี่จะได้รับการตัดสินให้พ้นโทษแล้วแต่ก็ยังได้รับโทษทางสังคมทำให้เธอย้ายมาเรียนที่นี่ทุกคนในกลุ่มเข้าใจเธอและรวมกลุ่มกอดให้กำลังใจเธอ มาคานี่นอนดูข่าวเรื่องที่นายอำเภอสโลนตีที่ดูแลความเรียบร้อยของเมืองนี้ทำการจับตัวโอลิเวอร์และเพื่อเป็นการฉลองการจับตัวฆาตกรต่อเนื่องของเมืองนี้ได้จะมีการจัดเทศกาลข้าวโพดที่ไร่ของครอบครัวแซนฟอร์ดเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เธอนึกถึงจัสมินที่งานไร่ข้าวโพดแซนฟอร์ดฟาร์มและพ่อของแซกก็ได้ยืนด้านหน้าประชาสัมพันธ์งานที่จะจัดขึ้นสิ่งที่เขาทำก็เพื่อทำให้ชาวเมืองนี้มองครอบครัวของเขาในภาพที่ดีขึ้นอเล็กซ์อยากให้มาคานี่มาที่งานไร่ข้าวโพดและบอกว่าเดี๋ยวจะให้รถไปรับแต่ดาร์บี้ก็ส่งข้อความบอกว่าโอลิเวอร์ได้ประกันตัวแล้วอ่านจบเธอก็เห็นเขาขับรถมาที่ด้านหน้ามาคานี่วิ่งหนีเข้าไปที่ด้านในตึกและชนเข้ากับเคเลบเธอดีใจมากแต่ไม่ทันที่จะพูดอะไรเขาก็โดนมีดแทงจากด้านหลังฆาตกรยืนอยู่ตรงหน้าเธอคราวนี้ฆาตกรยัดมีดใส่มือเธอเพื่อให้ทุกคนโยงไปถึงอดีตที่เธอเคยผลักเพื่อนเข้ากองไฟและไม่สงสัยว่าเธอเป็นฆาตกรที่ฆ่าเคเลบจากนั้นฆาตกรก็เดินหนีไปและโอลิเวอร์รีบวิ่งมาหาเธอเขามองเห็นทุกอย่างตอนนี้ที่มาคานี่มองตาเขาและรู้ว่าจริงๆโอลิเวอร์ไม่ใช่ฆาตกรและฆาตกรตัวจริงยังอยู่ในหมู่เพื่อนของเธอโอลิเวอร์รีบเอาเสื้อกดแผลให้เคเลบและตอนนี้มาคานี่ยังช็อกอยู่ในมือของเธอยังจับมีดที่เปื้อนเลือดพร้อมกับดาร์บี้และอเล็กซ์ที่วิ่งเข้ามาหาเธอที่งานไร่ข้าวโพดหรือเขาวงกตข้าวโพดที่เริ่มมีคนเข้ามาเพิ่มมากขึ้นแต่ไม่มีใครสังเกตว่ามีฆาตกรแฝงตัวมาด้วยและตอนนี้มันราดน้ำมันไปทั่วไร่ข้าวโพดแล้วฝั่งทางด้านของมาคานี่และเพื่อนๆที่กำลังมุ่งหน้าไปที่งานและมีลางสังหรณ์ว่าฆาตกรมันคงไม่จบแค่นี้แน่นอนแต่ขาดแซกคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ทำให้ดาร์บี้เป็นห่วงเขามาคานี่พยายามเรียบเรียงความเกี่ยวข้องกับครอบครัวของแซนฟอร์ดที่ทำไมคนในเมืองนี้ถึงเกลียดพ่อของแซกและครอบครัวนี้ก็เพราะว่าครอบครัวของแซนฟอร์ดพยายามกว้านซื้อที่ดินและไร่ของชาวบ้านในเมืองนี้ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของแจ็คสันหรือเมคอนก็ตามตอนนี้ที่ไร่ข้าวโพดฆาตกรเริ่มจุดไฟเผาและเวลาเดียวกันกับที่รถของทุกคนมาถึงที่นี่ก็เริ่มมองเห็นไฟที่ลามมากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาโทรหาแซกและรู้ว่าเขากำลังตามหาพ่ออยู่มาคานี่มีความคิดว่าพวกเราควรจะขับรถฝ่าเข้าไปในไร่เพื่อจะได้เป็นทางหนีให้กับคนที่อยู่ด้านในในขณะที่รถขับฝ่าเข้าไปก็เหมือนปลุกอดีตของเธอที่ผลักจัสมินเข้าไปในกองไฟอีกครั้งมาคานี่กับโอลิเวอร์ช่วยกันตามหาแซกและทั้งคู่ก็เห็นฆาตกรยืนต่อหน้าแซนฟอร์ดและไม่ทันที่จะเข้าไปช่วยดาบก็เสียบจากคางขึ้นไปยังหัวของเขาทั้งมาคานี่และโอลิเวอร์ต้องตกใจอีกครั้งที่เมื่อฆาตกรถอดหน้ากากออกมาดันเป็นแซกแซกยังคงบ่นต่อหน้าของพ่อตัวเองถึงความเก็บกดตั้งแต่อายุ9ขวบที่โดนพ่อควบคุมชีวิตมาตลอดโอลิเวอร์เดินเข้าไปและเล็งปืนช็อตไฟฟ้าใส่แต่ปืนไฟฟ้ากลับใช้ไม่ได้แซกใช้ดาบยาวเสียบเข้าที่กลางลำตัวเขา มาคานี่ถึงได้รู้เหตุผลที่แซกทำแบบนี้ เพราะเขารู้สึกเกลียดตัวเอง เกลียดความเป็นลูกคนรวย และมีสิทธิพิเศษเหนือคนอื่นที่พ่อเขาเป็นคนให้มา และทุกคนก็ล้วนแต่ใส่หน้ากากเข้าหากันหมด เขาจะโยนความผิดทุกอย่างว่ามาคานี่เป็นฆาตกร เพราะตอนนี้มือของเธอกำลังจับมีดที่ใช้ฆ่าทุกคน แต่ไม่ทันที่แซกจะได้พูดอะไรต่อ โอลิเวอร์ก็ยิงปืนช็อตไฟฟ้าใส่เขา ตามมาด้วยมาคานี่ที่ใช้มีดแทงเข้าที่ตัวเขา และย้ำไปที่หน้าอกอีกครั้ง วันนี้หลังผ่านเหตุการณ์ทุกอย่างไปได้ มาคานี่คนที่เธอคิดว่าไม่สามารถเผชิญกับอดีตอันเลวร้ายได้ แต่วันนี้เธอสามารถโทรกลับไปคุยกับจัสมินเพื่อนที่เธอเคยผลักเข้าไปในกองไฟ ตอนนี้ที่เธอยืนอยู่ที่หน้าเวทีของงานจบการศึกษาพร้อมกับเพื่อนๆ และไม่ว่าจะเป็นกองไฟที่ใหญ่แค่ไหน มันก็จะมอดไปเอง ถ้าเรากล้าเผชิญกับมันด้วยความจริงที่ว่าทุกอย่างมันจบไปแล้ว และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังที่เพิ่งจบไป ถ้าหากว่าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับผมได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าคลิปนี้มีความขาดตกบกพร่อง หรือว่ามีความผิดพลาดประการใด กระผม Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และก่อนที่จะจากกันไป ผมก็อยากที่จะฝากให้ทุกคนแวะลงไปกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ แล้วเอาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ